มุทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการ ร้อยรักสานสายใย สู่ดวงใจแห่งความผูกพัน ว่าที่ร้อยตรีปรีดาก้องเสียง 60 ปี สู่เส้นชัยวัยเกษียณ
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 110 หมู่ 4 ตำบลชะโนด อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร สมรสกับนางบุญเพ็ญก้องเสียง มีบุตรด้วยกัน2 คน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2526 ศึกษาในระดับอนุปริญญาที่วิทยาลัยครูสกลนคร พุทธศักราช 2528 ศึกษาในระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูสกลนคร วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ช่างไฟฟ้า พุทธศักราช 2544 ศึกษาในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วิชาเอกบริหารการศึกษา เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2529 ณ โรงเรียนบ้านสกุล จังหวัดศรีสะเกษ ปี 2534 ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านนาคำน้อย 2 จังหวัดมุกดาหาร ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 ปี 2541 ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านนามน จังหวัดมุกดาหาร ตำแหน่งครูใหญ่ ปี 2543 ย้ายไปที่โรงเรียนพระราชทานบ้านหนองหมู จังหวัดมุกดาหาร ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปี 2546 ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระดับ 7 ณ โรงเรียนพระราชทานบ้านหนองหมู จังหวัดมุกดาหาร ปี 2548 ย้ายไปที่โรงเรียนเมืองพาลุกากรภูมิ จังหวัดมุกดาหาร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปี 2558 ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านชะโนด 1 จังหวัดมุกดาหาร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และปฏิบัติหน้าที่ประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาว่านใหญ่ 3 สมัย ผลงานการพัฒนาโรงเรียนตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2566 1. ห้องประชุมสวนสุนันทารวมใจครั้งที่ 50 2. ปรับปรุงบ้านพักครู 3. อาคารช้างหนาว 4. ปรับปรุงใต้ถุนอาคารชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 5. ถนนรอบโรงเรียน 6. ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเสาธง 7. ปรับปรุงอาคารและภูมิทัศน์อาคารอนุบาล 8. ปรับปรุงห้องน้ำหลังตึกมัธยมและปรับเปลี่ยนแท้งน้ำเป็นห้องน้ำ 9. ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนมะนาว 10. บ้านน้ำ 11. สร้างทางเดินระหว่างตึกประถมกับมัธยม 12. ได้รับประปาระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จากมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทย 13. โรงอาหารใหม่ รวมอายุราชการ 37 ปี
วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร